ดมยาสลบตอนทําสัญญกรรมแล้วเสียชีวิตก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เธอเสียชีวิตขนาดที่ไปไหนดถ่ายหนครับผู้ชมหลายคนได้เห็นข่าวนี้กันแล้วก็อาจจะกังวลน,นะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีโอกาสเกิดขึ้น้น่นอนมากๆ พราะถ้ามีวิส e. ัญญีแพทย์ดูแลระหว่างการผ่าตัดการดมยาก็จะปลอดภัยมากๆค่ะโรงพยาบาล k m b ของเราเองก็มีวิสัญญีแพทย์ประจําที่จะคอยดูแลคนไข้ที่ต้องการดูดไขมันแบบดมยาตั้งแต่การคอนซัลต์ปรึกษาคุณหมอตรวจร่างกายดูดไขมันดมยาสลบวิสัญญีแพทย์หนึ่งตอนหนึ่งจนถึงหลังดูดไขมันและกระบวนการติดตามผลจริงการดมยาเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยมากๆในมือของวิสัญญีแพทย์นะคะเราจะมีการซักประวัติอย่างละเอียดก่อนนะคะดูประวัติต่างๆดู ดูสัญญัณชีมีการตรวจร่างกายรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ยาที่ใช้ด้วยก็เรียกอยู่ในเซตติ้งที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็คุณ้างมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อใจทีมได้เลยดูแลเอกตลอดทั้งเคสเลยค่ะค่ะจะดูดไขมันทั้งทีต้องเลือกสถานพยาบาลดีๆเลือกโรงพยาบาล KMB คุณหนอนลูกหนูนะคะ